แม่โบคะเป็นคุณแม่หลังคลอดคลอดลูกมาได้ 7 เดือนแล้ว ประจำเดือนยังไม่มาเลยค่ะแม่ จะใช้วิธีการคุมกำเนิดโดยการฉีดยาคุม ไม่ทราบว่าจะสามารถฉีดได้เลยหรือไม่คะเดี๋ยวพบกันคลิปนี้ก่อนดูคลิปกดติดตามกดหัวใจ เห็นว่ามีประโยชน์กดแชร์กับแม่โบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะแม่โบNurse Kidsนะคะ สุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพค่ะ ก็จริงๆนะคะ คุณแม่หลังคลอดเนาะคุณแม่ยังไม่มีประจำเดือนเลยคลอดลูกมาได้ 7 เดือนแล้ว จริงๆ คุณแม่สามารถที่จะฉีดยาคุมกำเนิดได้ถ้าคุณแม่มั่นใจแล้วก็ชัวร์ว่าไม่ท้องแน่ๆนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปเนาะแม่โบก็จะทำการจุ่มตรวจปัสสาวะนะคะ แล้วก็สอบถามในเรื่องของประวัติของการมีเพศสัมพันธ์ของคุณแม่นะคะ ถ้าสมมุติว่า urine preg test นะคะ หรือว่าที่จุ่มตรวจปัสสาวะนั้นนะคะ ขึ้นผลคือ 1 ขีดคือไม่ท้องนะคะเนาะเราก็จะพิจารณานะทำการฉีดยาคุมกำเนิดให้กับคุณแม่นะคะ แต่ว่าจะต้องมีเงื่อนไขนิดนึงหลังจากที่เราฉีดยาคุมกำเนิดไปแล้วนะคะ เราจะต้องงดการมีเพศสัมพันธ์นะอย่างน้อย 7 วันนะคะ หรือว่าหากจะมีเพศสัมพันธ์ก็ควรใช้วิธีการคุมกำเนิด อย่างเช่น การสวมถุงยางอนามัยควบคู่ไปด้วยก่อนอย่างน้อย 7 วัน เพื่อให้ฤทธิ์ยาคุมกำเนิดนั้นนะคะ สูงสุดอยู่ในกระแสเลือดของคุณแม่นะคะเนาะแล้วก็ถ้าเป็นคุณแม่ที่ให้นมลูกนะ เราก็จะฉีดเป็นยาคุมกำเนิดนะคะ ชนิดฮอร์โมนเดี่ยวนะคะ ก็คือ DMPA นะคะ เนื่องจากว่ายาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนเดี่ยวนี้นะคะ ไม่ลดปริมาณน้ำนมแม่นะคะ คุณแม่ที่ให้นมลูกก็สามารถที่จะฉีดยาคุมกำเนิดตัวนี้ได้นะคะ ฉีดซ้ำนะคะทุก 3 เดือนเนาะแล้วก็หลังจากที่ฉีดไปแล้วนะคะคุณแม่อาจจะเจอ ในกรณีที่บางคนอาจจะมีเลือดออกกระปิดกระปอยนะคะ เกิดขึ้นได้เนาะประมาณ 3-6 เดือนแรกในการที่เริ่มฉีดยาคุมกำเนิดชนิดนี้นะคะ หรือจะไม่มีประจำเดือนมาเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นคือมันเป็นการตอบสนองนะคะ ต่อฮอร์โมนของร่างกายของแม่แต่ละคนนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือก็ขึ้นอยู่กับว่าร่างกายของเราตอบสนองแบบไหนนะคะเนาะโอเคไหมคะ หวังว่าคุณแม่ก็คงจะได้คำตอบกันไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้มีคุณแม่นะคะ มาใช้บริการฉีดยาคุมกำเนิดนะคะ ก็เลยเอาเกร็ดความรู้นี้นะคะ มาแบ่งปันให้กับคุณแม่ทางบ้าน หากเห็นว่าคลิปมีประโยชน์กดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตาม